คุณยิ่งลักษณ์จ๋านางดอกไม้เอ๋ยอยากมามาได้เลย เพราะเธอเนี่ยเป็นคนไทย แต่มาเธอต้องติดคุกเท่านั้นฮะบอกไว้ก่อนเลยฟอกเท่าไหร่ก็ฟอกไม่ขาว ฟอกเท่าไหร่มันจะยิ่งแสบแสบคันคันยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ถูกศาลตัดสินผิดจำคุก 5 ปี เพราะโครงการจำนำข้าวที่มีข้าวเน่า เพราะโครงการข้าวเน่าศาลตัดสินแล้วว่าเป็นเรื่องของผู้ระดับปฏิบัติ แต่ยิ่งลักษณ์มีความผิดการระบายข้าวแบบ G2G ในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต นั่นคือรู้ว่าเขาโกงก็ไม่ทำอะไรเท่ากับสมรู้ร่วมคิดในการโกงฮะดังนั้นเตือนคนในวงการค้าข้าว เตือนคนในวงการกระทรวงพาณิชย์ คุณไม่จำเป็นต้องมาเล่นละครตบตาโครงการจำนำข้าวอีกต่อไป และไม่มีทางฟอกขาวยิ่งลักษณ์ได้ เพราะคำตัดสินนี้เป็นที่สุดแล้วของศาลฎีกานักการเมืองฮะแต่ถ้าคุณอยากจะเล่นละครพวกนี้บ่อยๆ เล่นเลยขายเล่นเลยพี่น้อง เพราะผมยังอยู่ ผมยังสู้ยังไงผมก็ยังสู้ พี่น้องสู้ไหม สู้ไหม ถ้ามันเล่นเรื่องข้าวเราจะสู้ไหม ขอเสียงสู้ดังๆหน่อยเร็ว สู้ไหม แค่เรื่องข้าวเรื่องเดียว เรายังสู้เต็มที่ เดี๋ยวมีเรื่องอื่นให้สู้ต่อพี่น้องเอ้ย